สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกเพชรมณี สวยๆ น่ารักน่ารักโดยริบบิ้นกากเพชรนะคะ นี่นะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีเหรียญ กรรไกร ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ ที่เป็นกากเพชรหนึ่งด้านนะ แบบนี้นะคะ เบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบเอ็ด เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับออริบินพับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ให้ริบบิ้นเข้ามาด้านใน ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะลีก็จะให้สังเกตง่ายๆ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะคะ นับวนมาทางขวามือนะ สี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะ จับริบบิ้นหมุนมาแบบนี้ ชนหนึ่งรอบพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาสานก่อน จับริบบิ้นเอียงขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วจับประตูริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่สี่นี่นะคะ ตรงฐานนะริบบิ้นเจาะมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ สานทับตามแนวนะ ทั้งสี่เส้นเส้นยาวนี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยนะ ว่าจะตัดแบบไหนนะคะ ของลีจะอยู่ในลักษณะนี้ก็สวยงามน่ารักแล้วนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเพชรมณี สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ